ที่เห็นไปนะครับก็จะเป็นกระบะ พื้นเรียบนะครับ อันนี้เนี่ยที่ลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้ตัว 2.8 นะครับโอก็เลย ใช้เป็นตัวกระบะตอนเดียวมาเปลี่ยนเป็นพื้นเรียบนะครับ แต่ส่วนใครเนี่ยที่ อยากได้แค่ตัว 2.4 เนี่ยเราก็มีตัวทางเลือกให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นตัวกระสือมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์กระปุกเลยนะครับ ราคาเนี่ยก็จะถูกลงนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยลูกค้า ที่ มีประวัติเคยผ่อนชำระกับโตโยต้าหรือมีรถคันเก่า ยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือว่าเคยทำงานเกิน 3 ปี เป็นผู้จัดการบริษัทมาแล้ว 1 ปีเนี่ยสามารถ ออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้ เงินดาวน์ได้นะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถทำมาหากินได้นะครับเผื่อต้องการทำอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้คันนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ยังไงนะครับ โอขอฝากช่องด้วยนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ และตากล้องเนี่ยโตโยต้า ON AIR นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ